ประเด็นนี้สวยมากพี่น้องนะเป็นคำถามที่ยืดยาวสักนิดอ๋อเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งซึ่งเป็นมรดกของหมา หมานี้ยกให้กับเราแล้ว อ่าบางคำบางศัพท์เดี๋ยวผมจะแต่งง่ายพี่น้อง อ่าก็คือที่ดินแปลงหนึ่งเป็นของหมาเรานะมายกให้กับเราแล้วให้กับเราแล้วสมมติว่ากี่รายละเป็นน้องเอาสิบรายยกตัวอย่าง แต่เมื่อมาได้เสียชีวิตลง ป้าของเราไปมีภรรยาไหมไปได้เมียไหม พอได้เมียไหมแล้วพี่น้องป้านั้นจะเอาที่ดินพื้นนี้เลย เอาลบ อ่านี่เอาดินพื้นนี้ลบ จีพาไปให้กับลูกของเมียไหมของภรรยาไหม พี่น้องถามว่าลักษณะเช่นนี้ จะได้หรือไม่ อ่านี่หนึ่งแล้วพี่น้อง จะได้หรือไม่ อ่าและป้ากับภรรยาไหมนี่ป้าของเรากับมาเลี้ยงนี่กับภรรยาไหมนี่สามารถเอาเงินจากการขายของที่ปลูก อยู่บนที่ดินพื้นนี้ไปใช้จ่ายได้หรือไม่ อ่าถ้าดินพื้นนี้ก็หมายความว่ามีทุเรียนมีลูกเงาะมีลองกองมีอะไรต่างๆผลผลิตจากดินพื้นนี้ ป้าเรา กับภรรยาไหมนี่ อ่า พาไปเก็บไปขายออมเบียไปใช้จ่ายได้หรือไม่ ซึ่งที่ดินพื้นนี้มาของเรา นะยกให้เราแล้วมอบให้เราแล้ว แต่ตัวเราเองนี่ ไม่เคยเอาเงินเลยจากผลผลิตต่างๆของพื้นแผ่นดินนี้ ก็คือให้ปะจ่าย แต่ประเด็นปัญหาว่า พ่อมาเสียชีวิต ปะจีเอาลบ อ่านั่นหนึ่งพี่น้องได้หรือไม่ เออก็เป็นปัญหาที่ซัวอยู่เหมือนกันพี่น้องนะ
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
อ่าคำตอบของประเด็นนี้พี่น้องป้าไม่สามารถที่จะเอาดินพื้นแผ่นนี้ เอาคืนลบไปให้ลูกของภรรยาไหมนี่ถือว่าไม่อนุญาตเอาลบไม่ได้พี่น้อง อันนี้ผมตอบนี่พี่น้องนะคือตอบไปตามคำถาม บางที่เหตุการณ์จริงพันพือนี่คือวัลลออาลัมพี่น้องนะเพราะเรื่องในรูปแบบดังกล่าวนี่ต้องมีการสอบสวนสืบสวนเมื่อถึงสำนักงานเมื่อถึง อ่า อ่าอะไรล่ะพี่น้องสำนักงานกรรมการอิสลาม นะก็ต้องสอบสวนเลยก็สืบสวน เนาะแต่ผมตอบไปตรงนี้พี่น้องคือตอบไปตามคำถามของพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเอง ป้านี่เอาลบไม่ได้ใส่เลยพี่น้องพอดินพื้นเพนนี่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราไปแล้ว อ่าของโลกไปแล้ว โดยที่มานี่มอบหมายในขณะที่มายังมีชีวิตอยู่ อ่านี่ ก็แสดงว่าเป็นดินของ ของเราอ่าเลยง่ายๆนั่นเนาะอ่าผมใช้ศัพท์คำว่าเรานี่คือแทนจากผู้ที่ถามเลย เป็นดินของเราเมื่อมาให้กับเราเสร็จสับเม็ดแล้วนี่เป็นน้องเน่งเน่งป้าที่จะไปเอาลบนี่ก็ถือว่าไม่ได้มันอยู่ที่การอีเซนอนุญาตของเราว่าเรา อีเซนอนุญาตหรือไม่ แต่ถ้าเราไม่ให้นะป้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาลบ แต่ยกเว้นพี่น้องเพื่อไว้ อ่านี่ผมทำยกเว้นเพื่อไว้ว่า ถ้าดินพื้นเพ่นนั้นพื้นดินพื้นนั้นพี่น้องมาให้กับเราจริง แต่เป็นดินที่ส้มสร้างรวมกันกับป้าล่ะ อ่านี่ ดินพื้นนี้มาของเราป้าของเราเขา อ่าทำงานรวมกันมาสร้างรวมกันนี่ อาจจะเป็นสิทธิ์มีสิทธิ์คนละครึ่งกันก็ได้ บางที่อยู่ในแปลงหนึ่งนั้นมายกให้เราโฉนดต่างแปลงสิบรายแต่ความเป็นจริงก็หามาได้นำปักนำแรงของเขาตั้งสองคน ปาตาปาตั้งความเป็นจริงในสิบรายนั้นพี่น้องอาจจะเป็นกรรมสิทธิ์ของป่าอยู่ตั้งห้าราย อ่านี่เพราะฉะนั้นรายละเอียดตรงนี้พี่น้อง นะก็ต้อง ไปเช็คไปสืบเลยว่าข้อเท็จจริงนั้นนะมันเป็นอย่างไรมั่ง แต่ถ้าจากคำถามที่พี่น้องถามมานี้ตอบได้ว่า ถ้าเมื่อมาให้กับเราแล้วเป็นดินของมาให้กับเราถูกต้องเรียบร้อยแล้วเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา ป้าหรือใครๆไม่สามารถที่จะเอาลบได้ ยกเว้นการอีเซนการอนุญาตการยินยอมของเราเท่านั้นซึ่งเป็นเจ้าของสิทธิ์เนาะ วัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมเลยกับทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน อ่าที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน อ่าแล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง อ่าเราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อ่าอยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว แปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา แปดหนึ่ง เท่านั้น